สวัสดีค่ะ วันนี้ Ing Channel TCN นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ตีนผีง่ายๆนะคะ เป็นตีนผีม้วนริมแบนนะคะ ซึ่งลูกค้าบางท่านยังไม่เคยทำนะคะ หรือว่าอาจจะทำแล้วก็ส่งผ้าเนี่ยไม่ถูก แล้วเวลาทำออกมาแล้วบิดเบี้ยวนะคะ บางทีก็ไม่ติดมั่งนะคะ เรามาดูวิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ ตีนผีตัวนี้เรียกว่าตีนผีม้วนริมแบน ด้านหน้าจะเป็นกลมๆกลวยๆลักษณะนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นร่องแบนๆลักษณะนี้เวลาการใช้งานนะคะ เปลี่ยนตีนผี ให้เข้าแกนเว้าๆด้านนี้ เสร็จแล้วเราเลือกลายเส้นตรงธรรมดาค่ะ ปรับความถี่ห่างฝีเข็มประมาณสัก2 ถึง 3 แล้วแต่ความถี่ห่างของเราต้องการนะคะ เสร็จแล้วบางรุ่นนะคะจะมีปรับความกว้างของลาย เราก็จะเลื่อนเป็นการเลื่อนเข็มให้มาชิดขอบด้านนี้นะคะ ลองดูค่ะ ถ้าเราเย็บออกมาแล้วเนี่ยขอบริมมันจะชิดขอบเป็นกลมๆตรงนี้มากเกิน ให้เราใช้ปรับความกว้างเลื่อนมาด้านซ้ายมือนิดหน่อย เริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นผ้าบางเนี่ย เวลาเราส่งผ้ามันจะส่งยากนิดหน่อย ให้เราใช้วิธีตัดปลายตรงนี้เริ่มต้น 45 องศา แล้วใส่ผ้าเข้าไปในกรวย มือด้านนี้จับด้านนี้ด้านนี้ส่ง ดันตรงนี้เข้า นะคะ วางตีนผีลงค่ะ แล้วปักเข็ม เพื่อที่เวลาเราส่งผ้านะคะ จะได้ง่ายขึ้น การส่งผ้าวิธีการจับนะคะ อย่าจับยาว ให้จับลักษณะนี้ มือข้างขวายกขึ้นนิดหน่อย ให้ปลายตรงนี้ชนกับเกลียวในร่องด้านซ้าย มือด้านนี้เป็นการเกลี่ยผ้าดันผ้าเข้า ถ้าเราส่งผ้าเยอะเกินไปมันจะไม่สวย มันจะปลิ้นออกมาสองทบ แต่ถ้าเราส่งผ้าน้อยบางทีอาจจะไม่ติดนะคะ การส่งผ้าที่ถูกต้องลักษณะอย่างนี้นะคะ เข้ากรวย ส่งไปเรื่อยๆค่ะ พอใกล้จะหมดนะคะ เราก็ปล่อยตรงนี้ไปเลย เสร็จแล้ว สวยงามนะ ตัวนี้นะคะม้วนริมแบนไว้สำหรับเย็บริมปลอกหมอนใช้ผ้าม่านเสื้อผ้าเด็ก ริมชายผ้าบางๆ สามารถเย็บพับเข้าไปสองทบได้เลย โดยไม่ต้องมาเย็บพับเล็กๆอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีการพับลักษณะนี้เวลาเราเย็บอาจจะลำบากนิดนึงเพราะมันเล็กนะคะ ให้ใช้วิธีนี้ง่ายที่สุดนะคะ ที่ติดไปกับตัวเครื่องเลย หรือว่าลูกค้าท่านใดไม่มีสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากว่าเราจะใช้ลายในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็เป็นตีนผี เราจะต้องมีความสัมพันธ์กับเข็มด้วยนะคะ ถ้าเราใช้ผ้าบาง เราต้องใช้เข็มให้ถูกประเภทนะคะ ให้ใช้เป็นเข็มเย็บผ้าบาง number 11/75 ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกผ้ายืดเนี่ย ให้ใช้เข็มเย็บผ้ายืดที่เป็นหัวสีน้ำเงินนะคะ เวลาการเย็บออกมาเนี่ย ปลายเข็มเขาจะไม่เหมือนกัน เวลาเย็บออกมาชิ้นงานเราจะสวยขึ้น แต่ถ้าเป็นผ้าหนาเพิ่มขึ้นมาก็ใช้เบอร์ 14 นะคะ ทับ 85 หรือ 90 ค่ะ ทีนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าหาซื้อไม่ได้นะคะทักเข้ามาในเพจจันเม่เอลน่าไทยแลนด์จากเย็บผ้ากระเป๋าหิ้วของเรานะคะหรือว่าห้างสรรพสินค้าและตัวแทนจำหน่ายของเราทุกสาขาเลย